ลดไขมัน บำรุงกระดูก และก็ข้อควรระวัง ในการทานผักชนิดนี้ค่ะ มีหลายคนบอกพี่ปลาอยากจะลดไขมันบำรุงกระดูกมากเลย จะทานผักอะไรดีคะ วันนี้พี่ปลาแนะนำผักชนิดหนึ่งค่ะ โอ้ แต่เราต้องรู้ว่าข้อควรระวังในการทานก็มีอะไรบ้าง ตามพี่ปลามาเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ พี่ปลาอยากจะบอกว่าผักกาดขาว ผักกรุบกรุบกรอบกรอบนะคะ อื้อหือ กินสดก็ดีค่ะ กินสุกก็ได้ แถมยังหาซื้อได้ไม่ยากราคาก็ไม่แพงนะคะ ผักกาดขาวเป็นพืชที่นิยมนำมาทำเป็นอาหารค่ะ หลากหลายเมนูมาก ไม่ว่าเราจะต้ม ผัด แกง นึ่ง หรือเป็นผักเคียงกินกับน้ำพริก ส้มตำ โอ้ ปลาเผาก็อร่อยมากเลยนะคะ แถมยังได้ประโยชน์ดีต่อสุขภาพชนิดที่เราคาดไม่ถึงค่ะ บอกเลยนะคะว่าผักกาดขาวนี่สุดยอดจริงๆค่ะ ในประเทศเกาหลีนะคะ ก็นิยมนำทำผักกาดขาวมาทำเป็นส่วนผสมของอาหารหลายเมนูที่โด่งดังมากก็คือกิมจิค่ะ ผักกาดขาวเป็นผักที่มีระบบรากตื้นค่ะ ก้านใบใหญ่มีสีเขียวอ่อนออกขาว ใบอวบ มีความฉ่ำน้ำ เส้นลายของใบนูนเด่น แต่อาจมีลักษณะการห่อปลีนะคะ แตกต่างกันไปแต่ละสายพันธุ์ สำหรับผักที่นิยมปลูกได้แก่ บอกเลยนะคะ พันธุ์ข้าวปลียาว พันธุ์ข้าวปลีกลม และก็พันธุ์ข้าวปลีหลวมค่ะ ผักกาดขาวสามารถรับประทานได้ทั้งแบบสด และก็แบบปรุงสุกเลยนะคะ กรณีรับประทานแบบสด เป็นไงคะ รสชาติจะออกหวานเล็กน้อย ไม่ขม แม้แต่คนที่ไม่ชอบรับประทานผักเพราะขมนะคะ ก็ยังรับประทานได้เลยค่ะ ความแตกต่างของผักกาดขาวแต่ละสายพันธุ์เป็นอย่างไรบ้างคะพี่ปลา อ่า ตามมาเลยค่ะ ข้อที่หนึ่ง พันธุ์ข้าวปลีหลวมหรือไม่ห่อปลี ลักษณะจะมีใบแบบไม่ห่อรวมโตกันออกมาเป็นปลีนะคะ เป็นผักกาดที่มักพบในแถบเอเชีย สามารถปลูกได้กับทุกสภาพอากาศ แต่ไม่สามารถเก็บรักษาได้นานเหมือนพันธุ์ปลียาว แต่ผักกาดชนิดนี้นะคะ ไม่ได้รับความนิยมในประเทศไทยค่ะ สอง พันธุ์ข้าวปลีกลมแน่น ลักษณะของปลีจะห่อรวมกันเป็นแบบทรงสั้น มีความอ้วนกลมกว่าพันธุ์ข้าวปลียาวค่ะ สาม พันธุ์ข้าวปลียาว ลักษณะของปลีจะห่อยาวสูง หัวตั้งตรงเหมือนรูปไข่ คราวนี้มาดูเลยนะคะ คุณค่าทางโภชนาการของผักกาดขาวค่ะ ผักกาดขาวจัดว่าเป็นผักที่มีน้ำและเส้นใยเป็นส่วนประกอบหลัก ค่อนข้างจะสูงนะคะ มีวิตามินและก็แร่ธาตุหลายอย่าง จึงช่วยบรรเทาอาการเจ็บป่วยและก็บำรุงสุขภาพได้ดี เชื่อไหมคะว่าผักกาดขาวร้อยกรัม มีคุณค่าทางโภชนาการดังนี้ค่ะ เขามีทั้งคาร์โบไฮเดรต โปรตีน น้ำ เส้นใย วิตามิน บี แล้วก็วิตามินซี แคลเซียมด้วยนะคะ โอ้โห มีแมงกานีส ทองแดง แล้วก็อีกหลายอย่างเลยค่ะ คราวนี้เรามาดูเลยนะคะ ประโยชน์ของผักกาดขาวมีอะไรบ้าง ประโยชน์นะคะ ใน ในเรื่องที่เราจะดูกันก็คือข้อที่หนึ่ง ผักกาดขาวช่วยลดไขมันเลวค่ะ โอ้โห หรือว่าลดไขมันไม่ดีนั่นเอง ผักกาดขาวนะคะ มีคุณสมบัติช่วยลดไขมันเลว ทำให้ร่างกายผลิตไขมันดีได้มากขึ้น ส่งผลให้ระบบการทำงานต่างๆในร่างกายเป็นไปได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ ข้อที่สอง ป้องกันมะเร็งลำไส้ มีวิตามินและแร่ธาตุที่จำเป็นต่อร่างกายหลายชนิด มีเส้นใยอาหารสูง จึงทำให้ลำไส้สะอาดและช่วยขจัดสารพิษ นอกจากนี้ยังเต็มไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยปกป้องเซลล์ในร่างกายไม่ให้ถูกทำลาย จึงลดความเสี่ยงในการเกิดมะเร็งลำไส้ได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ โอ้ยสุดยอดจริงๆเลยค่ะ ช่วยลดปัญหานี้ได้ด้วยนะคะ ข้อที่สาม กระตุ้นระบบการขับถ่ายค่ะ เนื่องจากมีน้ำและเส้นใยอาหารที่ไม่ละลายน้ำเป็นส่วนประกอบหลัก จึงทำให้อุ้มน้ำได้ดี เมื่อรับประทานผักกาดขาวลงไปจะทำให้ กากอาหารในลำไส้อ่อนนุ่ม ขับถ่ายได้สะดวกขึ้นค่ะ สำหรับผู้ที่ท้องผูกเป็นประจำแนะนำให้รับประทานผักกาดขาวบ่อยๆนะคะ ก็บอกสุดยอดมากๆเลยค่ะ จะช่วยให้อาการต่างๆของเราเนี่ยดีขึ้นเลยนะคะ อือหือ ดีจริงๆเลยค่ะ ถึงตอนนี้นะคะ พี่ปลาอยากจะให้แชร์ข้อคิดเห็น แชร์ประสบการณ์ แชร์สิ่งดีๆกันนะคะ เรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกันค่ะ กดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตาม กดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เป็นขวัญกำลังใจพี่ปลานะคะ เรามาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวกัน อ้ออย่าลืมนะคะ ดูแลสุขภาพกันให้แข็งแรงค่ะ เพราะว่าอะไรคะ สุขภาพที่แข็งแรงจะป้องกันโรคภัยไข้เจ็บต่างๆได้ดี เดี๋ยวเรามาฟังกันต่อเลยนะคะ ข้อที่สี่ บำรุงเม็ดเลือดแดงค่ะ มีปริมาณโฟเลตสูง ส่งผลดีต่อเม็ดเลือดแดง เหมาะสำหรับหญิงนะคะ ที่อยู่ในช่วงตั้งครรภ์ เพราะร่างกายต้องการโฟเลตปริมาณมาก เพื่อนำไปเสริมพัฒนาการของทารกในครรภ์ช่วง สาม เดือนแรกให้เป็นปกติ และก็ป้องกันภาวะหลอดเลือดประสาทไม่ปิดด้วยนะคะ ข้อที่ห้า ทำให้ผิวสวยค่ะ มีวิตามินซีและสารต้านอนุมูลอิสระเป็นจำนวนมาก ทำให้ระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายแข็งแรง ป้องกันการเจ็บป่วยได้ดี รวมทั้งช่วยปกป้องเซลล์ในร่างกายจากการถูกทำลาย ทำให้ผิวพรรณของเราเนี่ย อื้อหือ สดใสเลยค่ะ ข้อที่หก บำรุงกระดูก มีแร่ธาตุที่ดีต่อร่างกายหลายชนิด รวมถึงแคลเซียม ซึ่งมีส่วนช่วยบำรุงกระดูกและฟันให้แข็งแรง การรับประทานผักกาดขาวเป็นประจำจะช่วยชะลอการเสื่อมของกระดูกสำหรับเด็กนะคะ แคลเซียมที่ได้รับจะช่วยป้องกันโรคกระดูกอ่อนได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ ข้อที่เจ็ด ช่วยซ่อมแซมร่างกายและสร้างกล้ามเนื้อแข็งแรง มีกรดอะมิโนและโปรตีนจำนวนมาก ซึ่งทำหน้าที่ซ่อมแซมร่างกายส่วนที่สึกหรอ และเสริมสร้างกล้ามเนื้อได้ จึงทำให้กล้ามเนื้อและเซลล์มีความแข็งแรง และช่วยลดอาการเจ็บป่วยได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ ข้อที่แปด ทำให้รู้สึกสดชื่น มีทองแดงนะคะ ซึ่งเป็นแหล่งพลังงานที่ดีของร่างกาย ทำให้ร่างกายสามารถดูดซึมธาตุเหล็กไปใช้ได้อย่างเต็มที่ ส่งผลให้สุขภาพแข็งแรงยิ่งขึ้น ร่างกายมีแรงพลังในการทำกิจกรรมต่างๆได้ดี จึงส่งผลให้รู้สึกสดชื่นกระปรี้กระเปร่านั่นเอง อ้า สุดยอดเลยค่ะ ข้อที่เก้าขับปัสสาวะอ่ะพี่ปลาบอกเลยนะคะว่าผักกาดขาวมีน้ำเป็นส่วนประกอบถึง เก้าสิบหกจุดหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ จึงช่วยขับปัสสาวะแล้วก็สารพิษออกจากร่างกายได้ดี ดังนั้นในคนที่มีปัญหาปัสสาวะไม่ออกเป็นนิ่วหรือกระเพาะปัสสาวะอักเสบการรับประทานผักกาดขาวก็จะช่วยได้มากทีเดียวค่ะ ข้อที่สิบโอ้โหบางคนมีอาการไอมากเลยนะคะบรรเทาอาการไอค่ะมีวิตามินซีสูงมากจึงช่วยบรรเทาอาการไอเจ็บคอมีเสมหะในช่วงที่เป็นหวัดได้เป็นอย่างดีแล้วก็สามารถลดไข้ได้ด้วยนะคะ ข้อสิบเอ็ดลดน้ำหนักค่ะผักกาดขาวให้รสหวานกรอบ อร่อยแต่ไม่ทำให้อ้วนอ่ะชอบเลยทีมคะสาวๆต้องชอบแน่ๆเลย เพราะมีเส้นใยที่สูงมีน้ำมากแล้วก็ให้แคลอรี่ต่ำจึงเหมาะที่จะรับประทาน เป็นเมนูลดน้ำหนักได้ดีเพราะจะทำให้เราอิ่มนาน ลดอาการหิวระหว่างมื้อได้ค่ะข้อสิบสอง ป้องกันโรคตาบอดกลางคืนมีวิตามินเอและก็สารเบต้าแคโรทีนจำนวนมากจึงช่วยในการบำรุงสายตาและป้องกันโรคตาบอดกลางคืนได้ค่ะ รวมถึงในคนที่ต้องใช้สายตาจ้องหน้าจอคอมพิวเตอร์หรือสมาร์ทโฟนเป็นเวลานานการรับประทานผักกาดขาวจะช่วยชะลอการเสื่อมของจอประสาทตาและดูแลสุขภาพตาให้ดีอยู่เสมอค่ะโอ้โห แล้วผักกาดขาวทำอะไรแล้วอร่อยอะพี่ปาแนะนำหน่อยสิคะ อ่ะจริงๆมีหลายเมนูมากเลยค่ะ นอกจากผักกาดขาวจะเหมาะสำหรับการนำไปผัดต้มโดยเฉพาะเมนูแกงจืดและสุกี้ที่นิยมใส่ผักกาดขาวเป็นหลักนะคะ เรายังมีแบบการกินผักกาดขาวให้อร่อยและดีต่อสุขภาพที่น่าสนใจอีกหลายเมนูคือ ข้อที่หนึ่งผักกาดขาวห่อหมูค่ะเออเห็นแค่ชื่อได้ยินแค่ชื่อก็น่าทานแล้วใช่ไหมคะ ง่ายๆมากเลยค่ะโขลกพริกและกระเทียมให้ละเอียดเตรียมไว้นะคะนำหมูสับมาหมักกระเทียมใส่พริกไทยซีอิ๊วขาวน้ำมันหอยแล้วก็น้ำตาลลงไปเล็กน้อยค่ะ หมักทิ้งไว้สักสามสิบนาที นำผักกาดขาวลงไปลวกในน้ำเดือดเสร็จแล้วก็เท แช่น้ำเย็นนะคะแช่ใส่น้ำเย็นค่ะนำขึ้นมาสะเด็ดน้ำตัดก้านออกใช้เฉพาะส่วนใบ นำหมูสับมาใส่บนใบผักกาดขาวห่อให้สวยงามเลยค่ะ นำไปนึ่งในน้ำเดือดประมาณห้านาทีหรือจนกว่าจะสุก แล้วเราก็ตักขึ้นนะคะเสิร์ฟพร้อมน้ำจิ้มสุกี้ ก็บอกว่าเป็นเมนูลดน้ำหนักที่ อร่อยค่ะไม่ทำให้อ้วนเลยนะคะข้อที่สองน้ำผักกาดขาวใส่ผักกาดขาวลงไปในโถปั่นนะคะตามด้วยแอปเปิลเขียว แล้วก็เติมน้ำสับปะรดลงไปปั่นจนทุกอย่างเข้ากันได้ดี กรองเอากากออกเทใส่แก้วเก็บใส่ไว้ในตู้เย็นนะคะแล้วก็นำออกมาดื่มยามว่าง เป็นน้ำผักผลไม้เพื่อสุขภาพที่อร่อยมากๆเลยค่ะ ข้อที่สามเราอาจจะทำสุกี้แห้งผัดกาดขาวก็ได้นะคะ พี่ปลาบอกทำไม่ยากแล้วก็อร่อยด้วย อ่า แต่จะบอกเลยนะคะ การที่รับประทานอะไรเราต้องระมัดระวังสิ่งต่างๆดังต่อไปนี้ค่ะ ข้อที่หนึ่งอย่ากินผักตอนเริ่มเน่าเสียนะคะ เนื่องจากผักกาดขาวพี่ปลาเน้นและย้ำค่ะ เขาจะเน่าเสียได้ง่าย เพราะว่ามีน้ำเป็นส่วนประกอบมาก การกินผักกาดขาวตอนเน่าอาจทำให้เกิดพิษได้ง่าย เนื่องจากแบคทีเรียกับเกลือไนเตรตที่มีอยู่ในผักกาดขาวจะทำปฏิกิริยาต่อกันค่ะ ส่งผลทำให้ธาตุเหล็กและฮีโมโกลบินในร่างกายสูงขึ้น ทำให้เลือดขาดออกซิเจน โอ้โห ก่อให้เกิดอาการอะไรคะ ปวดหัว คลื่นไส้อาเจียน หัวใจเต้นแรง แล้วก็อาจรุนแรงถึงขั้นหมดสติได้ค่ะ ข้อที่สอง เสี่ยงติดเชื้อทางเดินปัสสาวะ ผักกาดขาวจะช่วยในเรื่องของการขับปัสสาวะค่ะ หากรับประทานมากเกินไปก็จะส่งผลทำให้น้ำภายในร่างกายถูกขับออก เสี่ยงทำให้ไตมีโอกาสติดเชื้อบริเวณทางเดินปัสสาวะได้มากขึ้นเลยนะคะ ข้อที่สาม เสี่ยงความดันโลหิตต่ำค่ะ ผักกาดขาวจะมีโพแทสเซียมที่ช่วยในการควบคุมระดับความดันโลหิต ถ้าหากรับประทานมากเกินไปจะทำให้ความดันโลหิตต่ำลง ทำให้เกิดอาการคลื่นไส้รวมถึงอาการอื่นๆตามมาอีกมากมายเลยค่ะ ข้อที่สี่ สำหรับผู้ที่อาหารไม่ย่อย ม้ามปร่อง เราควรเลี่ยงนะคะ โอ้โห ทำไมล่ะคะ เพราะผักกาดขาวจะเข้าไปกระตุ้นค่ะ กระเพาะอาหารและลำไส้ให้ทำงานหนักมากยิ่งขึ้น จนอาจทำให้เกิดผลกระทบตามมาดังกล่าวได้ แม้ว่าผักกาดขาวจะมีสรรพคุณช่วยย่อยอาหารได้ก็ตามนะคะ ข้อที่ห้า รบกวนการทำงานของระบบภูมิคุ้มกัน ธาตุเหล็กที่อยู่ในผักกาดขาวมีส่วนช่วยลดความเสี่ยงการเป็นโรคโลหิตจางได้ค่ะ แต่หากได้รับมากเกินไปจะส่งผลให้ร่างกายเกิดการติดเชื้อได้ง่าย เพราะรบกวนการทำงานของระบบภูมิคุ้มกันนั่นเอง โอ้โห เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังให้ดีเลยนะคะ สิ่งต่างๆเหล่านี้ ถึงตอนนี้ละ พี่ปลาอยากจะให้แชร์ข้อคิดเห็นแชร์ประสบการณ์แชร์สิ่งดีๆกันนะคะ เรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีกันค่ะ กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตามกดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish นะคะ เป็นขวัญกำลังใจพี่ปลา เรามาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวกันค่ะ เพื่อเตรียมตัวเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพผู้สูงวัยคุณภาพ มาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวกันกับพี่ปลานะคะ เชียร์พี่ปลานะคะ
กดไลค์
กดแชร์
กดติดตาม
กดกระดิ่ง ช่อง YouTube Healthy Fish.
ช่อง YouTube Healthy Fish